ดีกว่าถือว่าเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเพราะว่าหลายคนถกเถียงกันอยู่สำหรับกรณีที่แบบซื้อโทรศัพท์มาเครื่องหนึ่งแล้วจู่ๆเฮ้ยทำไมในโทรศัพท์เราไม่ได้โหลดมานี่หว่าแอปนี้มันมาจากไหนแล้วเป็นแอปกู้เงินคุณผู้ชมขาหลายคนตกอกตกใจนะก็เลยมีกระแสโจมตีแบรนด์มือถือชื่อดังยี่ห้อหนึ่งค่ะเห็นบอกมีการติดตั้งแอปพลิเคชันกู้เงินเนี่ยติดมากับตัวเครื่องเลยและแอปดังกล่าวที่ติดตั้งมากับตัวเครื่องเนี่ยคือเราไม่สามารถลบออกเองได้นะ
จ้ะ อืม อ้าว ว้าย โอ้ อืม ค่ะ เอาเหรอ
แล้วก็เป็นไปตามคาดว่าก็กลายเป็นข้อถกเถียงกันว่อนโซเชียลแหละร้อนถึงแบรนด์มือถือชื่อดังเขาก็ร่อนจดหมายออกมาชี้แจงอธิบายกันไปแล้วช่วงเช้าที่ผ่านมา
เออ ค่ะ
บอกว่าจะมีการแก้ไขแล้วก็พิจารณาปรับปรุงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม
แล้ววันนี้คุณผู้ชมตามหมายกำหนดเดิมนะช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาในบ่าย 3เนี่ยนะสื่อมวลชนจะได้รับเชิญให้ไปร่วมงานเปิดตัวแบรนด์มือถือเจ้านี้ด้วย
จ้ะ
ซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดของวันนี้เหมือนกันนะอีกหนึ่งงานเพราะว่ามีรายชื่อดาราดังเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นเบลล่ารานี
อ๋อค่ะ ว้าวตัวท็อป
เจฟซาเตอร์เงี้ยคู่จิ้นน้องซีน้องนูนิวก็มาแต่ว่าล่าสุดสดๆร้อนๆเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เองค่ะทางทีมข่าวของเราได้รับแจ้งจากทางทีม
นี่ อืม
PR ของงานเขานะ
อืม
บอกว่างานเปิดตัวแบรนด์มือถือเนี่ยจัดขึ้นตามเดิมแต่ต้องขออภัยจริงๆยกเลิกคิวดาราเซเลบริตี้ทั้งหมดไม่ได้มาร่วมงานตามที่ประกาศไปก่อนหน้านี้นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความมึนงงให้กับนักข่าวแล้วก็ตัวดาราอยู่ไม่น้อยคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นการยกเลิกกระทันหันก่อนหน้าที่งานจะเกิดขึ้นแป๊บเดียวเองคุณผู้ชม
อ๋อ ค่ะ จริงๆ
ซึ่งทางทีมบันเทิงไทยรัฐก็ติดต่อไปสอบถามยังผู้จัดการของเบลล่ารานี
เออ
ก็ยืนยันตรงกันว่าได้รับแจ้งว่ายกเลิกนะ confirm ว่า cancel นะเบลล่านะไม่ต้องมาวันนี้ไม่ต้องมาร่วมงานอีเวนต์วันนี้ตามที่มีกระแสข่าวออกมาอันนี้เรื่องนี้ก็ต้องรอติดตามยาวๆนะเพราะว่าทางค่ายมือถือเนี่ยเขาจะเอายังไงต่อไปรอดูแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะ โอเค อา ค่ะ เออนะไม่เป็นไรนะคะดาราที่ไม่ได้มาไม่เป็นไรวันนี้พักผ่อนจิบชากินเค้กไป
ใช่ค่ะเอาคุณผู้ชมครับ
เออ